บัดนี้เป็นครั้งที่38ตรงกับวันที่17ธันวาคม2568ข้าพเจ้าสุภาณิลสวดขอเปลียนวาจา,าสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่งองค์พระขวัญปฏิเทราเจ้าองค์หลวงปู่สาเร็ดหลวงปู่บุญเด่นหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของว,วิสัยจริงดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาดูโมทนาในการสวดสัพยาข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาดูจริข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรเกริดการสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาตะกาวาเรสุอัตระขันตุเทวตาสัทธามมุนิราชัสสุนันตุสัทธามุกะทางสะเจ迦ามจารูเปกิริสิกขาละตะเตเจติเขมิมานเนทีเตระเถจฆาเมจารูวะนะคะหานิเทหาวัตูไมหิเกเตภูมิมาเจยนตุเทวาชัละทะละวิสเมยะขะขันธพนาคาติธันตาสันติเกยังมุนิวาราวัจนาตถาโวเมสุนันตุธรรมสวรรคารโลยมันตาธรรมสวรรคารโลยมันตา ปวสวนน้ำมการศึกษากฐาณโมตัสสะพระควโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมตัสสะพะควโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมตัสสะระคาวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวสสัจจกียรยากฐานทีเมสรณังอัญญผู้โทมีสรนังวรังเอเตนสจาวเชนสโตทีเมหตุสัพพทานทีเมสรณังอัญญธรรมโมมีสรนังวรงเอเตนสจาวเชนสโตทีเมหตุสัพพทานทีเมสรณังอัญญาสังโฆมีสรนังวรังเอเตน บทสวดมหาการุณิโกนาถติอาทิกาคถามหาการุณิโกนาถอาทายะสัพพปานินางปุเรตวะปรมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวะวชินะมาหนตุสัพุปเทวามหาการุณิโกนาถอิตายะสัพพปานินางปุเรตวะปรมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวะวชินะมาหนตุสัพุปเทวามหาการุณิโกนาถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวะปรมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวะวชินะมาหนตุสัพุปเทวาบทสวดมหาสมัยสุตเอวันเมสุตังเอกังสม พาวสสเกศุพิหาติกปละวัตถุมีมหาวเนมหาตาิกุสัเขนสตีมปัญจมัตเตหีพิกุสตีหิสตเหวะอรหัตหิทัศสจโลกทาตูหิเทวตาเยปุยีนะสันนิปติตาโหติปะวตังัสรานยพิกุสงคัญจากอาตโคจตุนาสุทราวสการิกานางเทวานงเอตัโวติอญังโขพระวสสเิศุพิหาติกปีละวัตถุสเมหาวเนมหาการิกุสังเขนสตีมปัญจมัตเตหิิกุสตหิสตีเหวะอรหันตหิทัสตีจัลโลกะทาต เมวสุทาวเสสุเทเวสุอันตรราชิตาภควาต พิเกเวเวกัญาณันามานิเติสามิิกเวตวกญานันามานิตาสนาถิางนสรถาภาิสามิิเอวันพันเตติโพเทีุ่ปโตปจัสุสภควาเอโมจัสิโลกะมโนกะสามิยถาภูมาตทัิกายิสิตลพลังปิสตัสมาหิตาบุตุสิหาวสรินารุต มธมนารพิมุพิกุณสิติวรสัตทีกิสหสยานนตวันิโนที่มันโตติมันโตวันนมันโตสติโนมธมนามุพิกุณสิติวังทีเจเจโสรสสยานนตวันิโนที่มันโตติมันโตวันนมันโตสติโนมธมนามุพิกุณสิติวณังสัมิตาปัญจสตายัานนตวันิโนที่มันโตติมันโตวันนมันโตสติโนมธมนา ภุปันจิทโธเจวติงพระโลกเยามัชะสิเจจันเทจราชโนคันทพาศรัชุติโพธมนาพิจมุพิโกนาสามิติมวนาอัฏคุณนัสสานาคาเวสราสาตัชากรพระรัษาอูปายาคาสายตาิิยมุนัตัลาจะอคุณนาคายัสสินโนเอราวณมหานาโกโสรปคัตจมติมวนางนีนาคาราเชสหาสารารัติทีพาทีชาปักกิวสุทธจักคูไปหายาสีวัณณมชิตตาจิตาสุปนาอิติเตสนามาภยันตานคาราชามาสิสุปนาโตเีวัมมกาสิพูโทสนาฮีวานคุปาร ยัสสิโนถ้าเศสติถ้าสักายาสัพิพนันตตาไวโนที่มันโตชติมันโตวันนมันโตสติโนัท่า, ar, ทานมนาพิจมุิในะสมติงวนังเป็นทูตเทวสาริจตมาตุเวยมาจนทันิสาเทวาจนท้าวปุกุรักิตาสุญญสุปานิสาเทวะสญากุรักิตาลักขตามิูรักิตวาอากูมันทวารหะกาวัสุนงวะสโวเสต สมานณาลุศามลุสุตมาคิดาปุสิกะอากุอากุมโนมปุสิกะอะทาอากูฮัลโยเทวาเยเจโรหิตาวาสิโนปาระธรรมาปะระกะอากุเทวะยัสสิโนทัศเจตทัศตากายาสัพเพนานัตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตวัสติโนโมทามนาพิการโมพิปูนาสเมติงวานังสุกกะกรุหะอรุณอากุเวคานะสาสหะโอทาตะไคหะปะโมขะอากุเทวาวิจักขนาสธรรมตจะระ

าเธรรมวาวมุนจิตาโกจินังอิติตาธรรมะเตโนปันหาเตนาเปสัญญปานินาตา หีบสาวกาเตช พระพรมีทัคคณาชยยะชยยะนาราชิราชศาสชัยชยยะชยยะปฐวีสับพังชยยะชยยะอรหันตาปัจเจจากพุทธสาวังชยยะชยยะมเหษุโรฮโรหาลินเทวาชยยะชยยะปรมาสุรโขชยยะชยยะนาโควิลหะโควิลุปโคจาิมารวีอินโธจเวนะเตโยจากกเวโรกุวะรุโนปิจะอคิบโยจปาชุนหูกุมารรถตาลตะโกอัฐารสะมหาเทวสิทธิตาปัสสะอัธโยอิสีโนสาวกาสัพพาชยะรามุพวันตุเตชยะธรรมูจัตสังโคจัท จะใั้ยักษังเอเตนะช้ยักษ์เตชินะใช้ยัโสธิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชะชนะโหตุเตช้ยัมังคลังใช้โยปิพุทธสัฎารฉลิมมตัวอยังมรสัจจปาปีมตัวปราจนโยอุโคสิ ยศุชยามังคะเลอาปาราชิตตะปลาเกศิเศปทวิปกคะเอพิเสเกศพะกุฏานัง สกธรรมนิยามาสุดกงเอวามสุดตงเอกางยังพระวาสาวทยัวิหรติชัดเทตาวเนอนาตปิที่ัสราเมตตะลักของพระกวาพี่ขุอามังเสติพิสาโบติพระตันทเตติเตีขุพระกวาตปัจจัรพระกวาเอตัโบจาอุปทาวาพิเวตถาจานาอนุปาทาวาตถาานาิตาวาสาธาตุธรรมะติจาธรรมนิยามาพเพสังขารานิจติตังตะาคตโตอภิสัมพุติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวอภิสเมตวะอจิคติเทติปัญญาเปติปัฏฐาเปติ สวดพระเทการและตักคาถาไปอธ,ธิดังนานะว่าคำเมื่อนน,นนพระสิรเกนะก็ตามบุคคลไม่ควรตามที่ถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่คืนพูมิถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยังทาตีตามไปหิกนันตาประจานนันจานะก็ สวดธรรมสังเวครับปัจจเนเวคณะแปลสัพเพสังขาระอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูกปธรรมนามธรรมทั้งหมดนันซึ่งมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารทุกขารสังขารคือร่างกายจิตใจและลูกปธรรมนามธรรมทั้งหมดนันซึ่งมันเป็นทุกข์ทุกนั่งเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนิจจาสิทธิหลายทั้งหมดทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งซึ่งไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถึงว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุกววัตนี้า เมชีวิตต่างชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมย์นี้ต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงเพราะระดับเมยนี้ต่างความตายของเราเป็นของเที่ยวัตคุณที่จะส่องเป็นอย่างไกลโดยดีลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตัวิญญาณนอพันปัสยาวิญญาณสุดทอนเขาทิ้งเสร็จแล้วอพิเศษสติจักนอทับปทวิงซึ่งแผ่นดินกาลินขล่าอีวะประดุดังว่าท่อนมาและท่อนฟื้นนี่ราษฎร์หาประโยชน์มีและอนิจจาอนิจจาวัตตสังขารละสังขารเท่าไรไม่เที่ยงหนออุปาทวายะธรรมิโนมมีควาเกิดโนม ส่วนเมตตาย่งจริงจอริงจังสลังกสัพเพหิเตหิกตังคุณยังโน้นนโมทันตุสุนันตุโคนโตเวาสมิานีอธิขตากาุการสัทธาหนตุสุตาหุนตุทุขะปมุญจตุมาตาิการสุนิตาหุนตุทุขาปมุญจตุสัพเพยาติกาสุนิตาหตุทุขะปมุตุสัพเพยาติกาสุนิตาหตุทุขาปมุจตุสัพเพปิาสัพาติสัพพตาสุนิตาหนตุทุขาปมุัตุสัพเพตาสุป ภูทวดนมโมโพธิสัตว์ตัวอคติมญญายะอิติภะคะวานมโมโพธิสัตว์ตัวอคติมญญายะอิติภะคะวานมโมโพธิสัตว์ตัวอคติมญญายะอิติภะคะวาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถุเปฆเลโพธิตฆเลตะหิงตะหิงต,งตาธรรมะทานินะพะวันตุโพชิตาโสถิงกรณเตทะวิหารามาทะเรเดราจตมัชานาวกาจตพิฆวสารามิกา Obrigada. ด้วยหน้าให้นบุคคลส่วนที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยานพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสรีสิทธิ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงพุทธเดชสู่สวรรค์คารายขอที่ทรงให้บุคคลส่นี้จงเป็นสัพพะเสรีมงคลแด่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงในด้านสุขริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมบัติที่ตั้งมั่นในการทำส